ใจเย็นๆนะพี่ ไปหาอะไรดื่มบ้านหนูก่อนไหม ไปเร็ว
อืม
พี่ไม่ต้องเศร้านะ รู้ไหม เดี๋ยวคืนนี้หนูอะจะทำให้พี่หายเศร้าเอง โอเคไหม
พี่เนี่ยร้านเพื่อนหนูเอง เปิดใหม่อืมคนเยอะมากเลย
สวยเนาะ
นี่เดี๋ยวพี่นั่งนี้ก่อนนะหนูไปสั่งกาแฟมาให้ เอาเข้มๆเหมือนเดิมปะ
ครับ
ได้ รอแป๊บนึงนะ วิพิงกี้สวัสดีแก
อืม
เป็นไงบ้าง ชุดสวยนะเนี่ย
อืม
ขายกาแฟหรือขายอะไร
ขายกาแฟดิแก
อืมขายดีไหมช่วงนี้ลูกค้าเยอะปะ
ก็เรื่อยๆอะแกและแกอะมากับใครอะ
แฟนฉันเอง
อืมทั้งหล่อทั้งน่ากินเลยเนาะ
โอ้สั่งน้ำสองแก้วดิ ของฉันอะเอาเป็นชาเขียวหวานปกตินะ
อ๋อ
ส่วนของแฟนฉันเอาเป็นกาแฟเข้มๆแล้วกัน
โอเคจัดไปจ้าเดี๋ยวเอามาให้นะ
ฝากด้วยนะ เจอกัน
เออ อืม
ถ่ายรูปกันไหม สวย อืม
อุ๊ยอุ๊ยสวยอ่ะ
ครับ
มาแล้วค่ะ
นี่มาปะ อุ๊ยน่ากินมากแกนี่ของฉันนะ
อืม กินให้อร่อยนะคะ
อร่อยอะแก
ค่ะ
อ้าวพิงกี้
ค่ะ
พี่ขอกาแฟเข้มๆแก้วนึงนะ
ได้เลยค่ะ
ขอบคุณครับ
ว่าแต่ทำไมวันนี้พี่อัพมาคนเดียวอ่ะไอ้ดาวไปไหนหรอ
อ๋อ พอดีญาติที่ต่างจังหวัดมาหาที่บ้าน ดาวนี่ก็เลยต้องดูแล
พี่อ่ะโดนไอ้ดาวมันสวมเขาแล้วเมื่อกี้หนูเพิ่งผ่านหน้าบ้านมันไปเห็นมันนั่งจูจีกับผู้ชายคนอื่นที่หน้าบ้าน
ฮะ ดาวนี่นี่นะ
ไม่เชื่อใช่ไหม อืม โหพี่ใจเย็นๆนะไอ้ดาวมันก็เป็นอย่างนี้แหละตั้งแต่สมัยเรียนแล้วชอบคบซ้อนทีละหลายๆคนไม่เชื่อพี่ก็ลองโทรหามันดิ
พี่อัพโทรมามีอะไรนี่ ฮัลโหลพี่พี่โทรมาเหรอคะ เมื่อกี้หนูยุ่งๆอ่ะไม่ได้รับสายเลยแต่ตอนนี้ว่างแล้วก็รีบโทรกลับหาพี่เลยนะ
ดาวนี่ พี่ว่า เราเลิกกันเถอะ
เลิกอะไรพี่ ฮัลโหล
ใจเย็นๆนะพี่ ไปหาอะไรดื่มบ้านหนูก่อนไหม อารมณ์ดีแล้วก็ค่อยกลับเนาะ ไปไหม ไปเถอะปะ ไปเร็ว อืม ชนแก้วค่ะ อืม อืม หมดแก้วเลยนะคะ อืม พี่ไม่ต้องเศร้านะ รู้ไหม ปล่อยดาวมันไปเหอะมันก็เป็นอย่างเงี้ยแหละ หนูอ่ะชอบพี่จริงๆนะ ชอบตั้งแต่ครั้งแรกที่เจอแล้ว เดี๋ยวคืนนี้หนูอ่ะจะทำให้พี่หายเศร้าเองโอเคไหม โอ้ไม่เศร้านะปะ เร็ว นอนไหมตัว
ร้อนอยู่
อ่า
นี่สนุกกันมากใช่ปะ ที่พี่เลิกกับหนูอ่ะก็มาคบกับนางนี่เหรอ แอบกินกันมานานเท่าไหร่แล้วอะ อร่อยมากปะ
นี่ดาวก็พี่อยากเลิกกับแกแล้วเขาอยากคบกับใครมันก็เรื่องของเขาและเขาก็เลือกฉันไง
นี่ดาว ดาวสวมเขาพี่ก่อนนะ แล้วจะเดือดร้อนอะไรอีก
สวมเขาอะไรกันนะพี่หนูงงไปหมดแล้วนะ ที่ผ่านมาหนูก็มีพี่คนเดียวมาตลอดอะไม่เคยคิดจะนอกใจไม่เคยมีคนอื่นเลยสักครั้งอะ
เลหน้าตีนั่นเป็นใคร รักมันมากนักใช่ปะ หืมไปอยู่กับมันเลยดิ แล้วมันอยู่ไหนตอนเนี้ย นั่นไงไอ้ตีมาละ
เดี๋ยวนะคนเนี้ยเหรอที่พี่คิดว่าเป็นชูฉันอะ
ก็เออดิ
เนี่ยพี่วีลูกพี่ลูกน้องฉันเอง
ฮะ
ชะนีอ่ะไม่ได้กินฉันหรอก ฉันอ่ะชอบผู้ชายมากกว่า
นางตัวดีมานี่ นี่แกกล้าสร้างเรื่องหลอกฉันใช่ไหม มันเป็นแผนของแกใช่ไหม
สร้างเรื่องอะไรพี่หนูไม่รู้หนูรักพี่อัพจริงๆนะพี่ก็รักหนูใช่ไหม พี่จะมาทำแบบนี้กับหนูไม่ได้นะหนูก็เป็นเมียพี่คนนะ
ผู้หญิงโกหกตอแหลอย่างแก ไม่มีใครเอาหรอก แล้วดูสิ ทำตัวแบบเนี้ยอย่าหวังเลยจะมีใครรักแก
พี่อัพ
ดาว ดาวนี่ พี่ขอโทษนะ พี่ไม่ได้ตั้งใจทำแบบนี้เลย ให้โอกาสพี่สักครั้งนะ ต่อไปอ่ะ พี่จะไม่เชื่อใครเลย พี่สัญญานะ ยกโทษนะพี่นะ เพราะมันเนี่ยให้ท่าพี่
นี่พี่อัพ พี่ฟังหนูนะ ถ้าเป็นเรื่องอื่นอ่ะ หนูก็อาจจะให้โอกาสพี่ได้อยู่หรอก แต่มันเป็นเรื่องนี้อ่ะพี่ มันไม่มีผู้หญิงคนไหนทนได้หรอกเว้ย ผู้ชายหูเบาเชื่อคนง่ายแบบพี่อ่ะ คบไปก็มีความสุขหรอก เลิกกันเถอะ พี่วีไปกัน
ดาว ดาวนี่ ดาวกลับมานี่ก่อน ดาว